สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูกระแตอีกแล้วนะคะ คุณครูกระแตก็จะมาสอนฝึกทักษะในการบ้านเล่มทักษะอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆดูนะคะ เล่มทักษะของคุณครูกระแตก็ยังคงเป็นเล่มเดิมอยู่นะคะ เล่มสีเขียวนะคะ เด็กๆดูนะเล่มเดิมเราทำเล่มนี้จะเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ สาระที่1เหมือนเดิมค่ะหน้า 57 เขาบอกว่า ให้เด็กๆสนทนาจากภาพแล้วเขียน ตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกอ่านเสียงคำศัพท์นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูกระแตนะคะ ให้คุณครูกระแตอ่านก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูกระแตจะอ่านคำศัพท์ให้ฟังก่อนนะคะ คำแรกนะคะเป็นภาพธงชาติ F L A G flag อีกครั้งนะคะ F L A G flag แปลว่าธงนะคะ คำที่สอง T A G tag T A G tag แปลว่าป้ายราคา เวลาเราไปซื้อของนะคะ มันก็จะมีป้ายที่บอกราคานะคะว่ากี่บาทนะ คำที่สาม B A G bag B A G bag แปลว่าถุง เวลาเราไปซื้อของใช่ไหมคะ เขาก็จะมีถุงให้เราใส่ของใช่ไหมคะ เด็กๆดูภาพข้างล่างนะ เขาจะมีภาพที่คุณครูกระแตอ่านคำศัพท์ให้เด็กๆแล้วนะคะ แล้วเด็กๆเอาคำศัพท์ เอาตัวที่หายไปในคำศัพท์ มาใส่ภาพข้างล่างเลยนะคะ มาเติมลงในคำศัพท์ข้างล่างเลยนะคะ ตัวไหนหายไป คำแรก ตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ tag tag ก็คือตัว T เถอะ เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ คำต่อไป คำว่า bag bag ตัวอะไรหายไปคะ ตัว B B B คำสุดท้ายคำว่าธง คำไหนหายไปคะ ถูกต้องค่ะ ตัว F F flag F L A G flag แปลว่าธงนะคะ เด็กๆก็เขียนตัว F วันนี้คุณครูให้เขียนตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ภาษาอังกฤษเด็กๆสังเกตดูนะ มันจะไม่เหมือนตัวพิมพ์เล็กนะคะ มันจะตัวโตมากเลย เสร็จหรือยังคะ เด็กๆไปฝึกอ่านคำศัพท์เหมือนของคุณครูกระแตนะคะ ฝึกอ่านทุกคำเลย เด็กๆจะได้เก่งนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกสะกดคำหน้าต่อไป หน้า 58เขาให้เด็กๆ เข้าแถวเดินทางไปแปรงฟันในระหว่างที่เดินทางไปแปรงฟันก็ให้เด็กๆนับเพิ่มครั้งละ5แล้วก็เติมตัวเลขที่หายไป วันก่อนคุณครูกระแตสอนนับครั้งละ2แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะเพิ่มแล้วนะจาก2มาเป็น5แล้วนะคะเด็กๆเด็กๆดูนะ นับครั้งละ5เราจะฝึกนับก่อนนะคะเรายังไม่ทำก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมานับครั้งละ5กันครั้งละ5นะง่ายมากเลยคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะนับได้นะ5 10 15 20 25 30 35 40 45 50นับครั้งละ5คืออะไรที่คุณครูกระแตนับทำไมคุณครูกระแตนับง่ายจังเลยนับครั้งละ5ก็หมายความว่าเหมือนกับเราบวกเพิ่มทีละ5เพราะเขาบอกว่าให้เรานับเพิ่มครั้งละ5เพิ่มก็คือการบวกใช่ไหมคะเด็กๆก็บวกไปครั้งละ5ครั้งละ5ดูสิคะว่าเด็กเดินเข้าแถว เด็กๆเขากำลังจะเดินเข้าแถวไปแปรงฟัน ลองนับ9สิคะว่าเขา จะเดิน ไปถึงที่อ่างแปรงฟันกี่ก้าว นับครั้งละ5นะคะนับเพิ่มครั้งละ5นะคะเด็กๆดูคุณครูกระแตนะ5นี่เริ่มจาก5นะ5ท้องป่อง5 10 15 20 25 30 35 40 45 50ยากไหมคะไม่ยากเนาะสำหรับเด็กๆเนาะคุณครูกระแตคิดว่าเด็กๆนับได้แน่ๆเลยไม่ยากเลยเด็กๆไปฝึกนับต่อจากคุณครูกระแตก็ได้นะคะนับต่อจาก50ก็ได้หรือเด็กๆจะเริ่มนับ5ใหม่ก็ได้แล้วก็เพิ่มทีละ5ทีละ5ทีละไปจนถึง100ก็ได้นะคะ ฝึกนับกันนะคะไม่ยากนะคะเด็กๆต่อไปหน้าต่อไปเป็นหน้า59เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพว่าคุณครูกำลังสอนเรื่องอะไรแล้วช่วยเขียน สระอุ ที่ติดอยู่ ในห้องแล้วก็อ่านออกเสียงคำ ตามคุณครูกระแตนะคะคุณครูกระแตให้เด็กๆเติมคำสระอูไม่ใช่สระอูสระอูสระอูเราเขียนไปแล้วเนาะถ้าใครจำได้เนาะสระอูเหมือนขอไข่เลยค่ะเด็กๆแต่มันจะเป็นตัวเล็กๆนะอยู่ข้างล่าง ตัวพยัญชนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูกระแตทำภาพแรกเด็กๆดูนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพหมู หมูเขียนยังไง ดูคุณครูกระแตเลยหอ มอ อู หมู นี่ค่ะสระอูเห็นไหมคะเหมือนขอไข่เลย อยู่ข้างล่างพยัญชนะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ หอมออู หมู คำต่อไปค่ะ ตัวนี้คือตัว งู ภาพงู สะกดยังไงคะคำว่างู งออู งู นี่ค่ะ งออู งู คำต่อไปนี่ ก่อนจะเข้าบ้านเราต้องเปิดอะไรก่อนคะ เปิดประตู สะกดยังไงเอ่ยคำว่าประตู ปอรออะ ประ ตออู ตู ประตู คำต่อไปนี่ตัวอะไรเอ่ย มีก้ามด้วย ปู สะกดยังไงคะ ปออูปู ใช่ค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ ปูกับงูสะกดสระอูเหมือนกัน ทุกคำคุณครูให้เด็กๆเขียนสระอูหมดเลย ให้เด็กๆหัดสะกดคำนะคะ คำสุดท้ายเป็นภาพ หนู สะกดยังไงคะคำว่าหนู หอ นอ อู หนู หอ นอ อู หนู ยากไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองไปสะกดคำตามคุณครูกระแตนะคะ หรือไม่เด็กๆก็ลองเอา ตัวพยัญชนะภาษาไทย ใส่สระอูก็ได้นะคะ แล้วหัดอ่านนะคะ แล้วเด็กๆทุกคนจะเป็นเด็กที่เก่งเลยค่ะ อ่านหนังสือเก่งเลย ไม่ยากนะคะ เราจะเริ่มจากพยัญชนะที่ง่ายๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปฝึกอ่านนะคะ จากคำง่ายๆก่อนนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องเลยนะคะ เราจะได้เข้าป.1 ได้สบายเลย ตอนนี้เราใกล้จะเข้าป.1 กันแล้วนะคะ เด็กๆ หน้าต่อไป นี่ เขาบอกว่าให้ เด็กๆกำลังเดินไปแปรงฟัน ระหว่างทาง เจอคำศัพท์มากมาย ให้เด็กๆเขียนคำที่ลงท้ายด้วย เอ N A N กับ A T A T เด็กๆดูนะ A N N N A T et et คำแรกฟังคุณครูกระแตอ่าน เสียง phonics ก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆทายมาว่าเป็นเสียง phonics ตัวไหนเอ่ย ดูนะคะคุณครูกระแตจะ คำแรก เด็กๆสังเกตง่ายๆนะคะ มีคำศัพท์ข้างล่าง คำศัพท์ข้างล่าง คุณครูกระแต เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์พร้อมกัน แต่เราจะมาเติมตัวที่หายไปก่อน โดยการฟังเสียงจากคุณครูกระแตนะคะ คำแรก n n n ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัว N ถูกต้องค่ะ N N N A T net N A T net แปลว่าตาข่าย คำต่อไป W W ตัวอะไรคะ W ตัว W นี่ W เหมือนตัว V สองตัวแบบนี้นะคะ W W A T wet W A T wet แปลว่าเปียก เสื้อเปียก เสื้อเปียกน้ำหมดเลย wet แปลว่าเปียก คำต่อไป คำว่า p ตัวอะไรคะ p p ตัว p ถูกต้องค่ะ p A T pet P A T pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง คำต่อไป ดูนะคะ ตัวอะไรหายไป p p เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยที่คุณครูกระแตอ่านเมื่อกี้ p ตัวอะไรคะ ตัว P ถูกต้องค่ะ เขียนเหมือนเดิมเลย P A N pen P A N pen แปลว่าปากกาค่ะ คำสุดท้ายแล้ว ฟังดีๆนะคะ เฮ H ตัวอะไรคะ ตัว H H A N hen H A N hen H ก็เหมือนเราถอนหายใจ H A N hen แปลว่า แม่ไก่นี่ตัว H คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่เลยรอบนี้นะคะ เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ไปฝึกท่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็สะกดคำ วันนี้ภาษาอังกฤษจะเยอะหน่อยนะคะ แต่เราเรียนมาแล้วไม่ยากเลย เสียงโฟนิก การสะกดคำโฟนิกก็ไม่ยากนะคะ ค่ะ การบ้านคุณครูกระแตให้ไปตั้ง4หน้าแน่ แต่เป็นหน้าที่ไม่ยากสักหน้าหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเห็นเด็กๆทำได้ทุกคนเลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูกระแตด้วย ช่วงนี้เด็กๆก็ต้องเรียนรู้ผ่านคลิปคุณครูกระแตก่อนนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้คุณครูกระแตจะมาอัดคลิปต่อหน้าไหนเด็กๆต้องติดตามคุณครูกระแตให้ดีนะ ลองดูนะคะว่าคุณครูกระแตจะให้การบ้านจะมาสอนฝึกทักษะอะไรให้กับเด็กๆอีกนะคะ วันนี้ให้เวลาไปทบทวนคลิปของคุณครูนะคะ แล้วเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ